วิธีเอามังยมหมดไม่เนาะหักมาทา้งก๊กเลยอโอมันล่วงลงมาถูกจมูกเลยใครนะที่จมูกยังโด่งเหมือนเดิมสบายดีสบายดีน้องมดสกอสกอรืมนี่นกกรจีพาคนมากกินส้มมากยมยู่ก่อมากขามนั่นเองเอเอ ม่นี่นกกะจะพาทุกคนเนาะมากินส้มมังยมสดสดจากต้นเลยตอนนี้นกกะได้ยืนอยู่ต้นมังยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะละ้ะจะเกลือเกลือกินส้มติดมือเกลือกินส้มมังยมนกกะแตกงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมุงงแมมังยมมังยมสดสดจากต้นเลยเป็นตาแซบขนาดน้วยเยอะแท้ยเยอะ เดี๋ยวนี้ก็นเนาะนี่นาทุกคนมังยมด้วยเยอะแท้เยอะวันนี้นกจิพาทุกคนมาจวดส้มังยมเนาะว่าและกัน้ำลายแตกเงาเๆเลยลงมือเลยเนาะบดทาล่างก็ได้เนะาะฮับปิดเอาจากต้นมันสะอาดแล้วน่ฮหอ sẹp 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 à, taแจ้งเลย, má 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 má, oh no, sốt nhạt, hông, quặn sẹp. นี่นเลยนะนเนาะนกกฮ็ดเกลือผงเนาะมีเกลือแป้งน,นัวน้ำตาลแลวก่ะขนอน้วยหนึ่งบริเอดเจ้าน้ำแซบแซฟบช่ช่ะมาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อความส้มเนี่ยเบอ้อวบาเลยเนาะ เยลจิตจัดถึกถึงเจอผู้เลยกำลังเป็นมากน้อยเม่หลายดอกมื่อไหรทุกคนแต่วาทางด้านนี้คัะมันเป็นน้อยเยอะเลยเป็นน้อยเยอะแล้วทางด้านอู้หักซ้ำหักซ้ำงานหนึ่ง เบอร์มั่งยมนี่เนาะฮาเอาไปเซอร์ส้มหมูกระแบซบส้มซ,ซินซินส้มค่ะส้มหมูว่าเอาไปทอดแล้วกะโหยขนมเนาะแซบหิวส้มแหงงืันนี้หาเอ็กเกร์ย้ำมิ แข้งคักสุดยน,น่อดเลยแต่ว่าบริธานวัวเข้าไม่เนาะก็เลยเอ็ดเจ้าผงซะเสียงฟ้าห้องตอนนี้ฟ้าห้องฝอนกำลังกินโตกขกินเนาะจ้ากันมา,นา,า,าเป็นอุปสรรคอยากกิน อยากกินก็นต้องได้เฮอกินต้องเฮอกินให้ได้ต้องกินเห้ได้เป็นพัวมากอุ้มรุมอุยรวยอยู่ทุกคนกินมักหม่เออมักยมทางฝั่งไทยกับเจ้ากา็ห้องว่ามักยมคือกันบอทุกคนคำว่าห้องว่ามังยมคือกันกะคอมเมนต์บอกนกด้วยนะคะยูทาง ลาวกับเจ้าห้องว่ามักยมเนาะทุกคนว้าวฮืมหืมจับกัดนิดนึงก่อนเกลือมันจิ้งเข้าดี đơ mà được tụi con đơ mhm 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 Thằng mhm mhm áo mhm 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 ําลังเป็นน้วยอ่อนถ้ามันเยอะเนาะเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดดองไว้ทุกคนเอาไปเฮ็ดดองเอาไปเฮ็ดมังยมเสื่อมเฮ็ดเอาไว้กินดนอืมอืมเสร็ ันเนี่มันไ่ได้เป็นอเลอร์นะทุกคนมันไม่ได้เป็น,เ,น,น,เ,ปนเพียเป็นอเลอร์มันห้าเป็นสี่แล้วเนี่ยเมื่อสามพัวนี่แล้ว สวมตว์เจอขนาด เกลือผงแซ่บชุดยอดเลยทุกคนหอ,อยยางนกอยูน่นี่เนาะนกกาจีเอาเก็บสถ่งเอาเมือไว้กินอยู่เือนเด้เนาะมากระบาดได้มากินละบอไดมากินละเนาะทุกคนมากินละกันยังเอาพ่อหางนันเดนือะ มาเกล้หลายมาทางนี้ทุกคนทุกคนเห็นนกบ่เห็นนกไหมเห็นนกไหม ทุทางนี้เป็นบักไก่หลาบากยมสดสดจากตน้นอันนี้กำลังเป็นมากอ้อนเป็นดอกอยู่ดอกบักไก่หลเป็นบักไก่หลทุกคนว้าวทางนี้เป็นพวกุลีรวยอยู่เลยโอ้เป็นหลายแค่ไหนวะ มั่งยมอืมเฮ้ปลาทุกคนปานมากละาแซงเลยนี่นะอือ้มากยม เจาไว้กินอยู่เือนเนาะเอาไปไว้ไปกินอยู่เือนเนอะยยังใครแต่ต้นมันบ่สูงปลาเรือยือเอาอืมค้าท้ายค้าทุกคน ใหญ่มากว้าตกต้องได้ปิดเอาเธอแล้วหน่อยอ่ะอาลายบ่ได้มันเต็มมือนี่เอาเม็ดนี่เลยเนาะทุกคน แวนี่แเละเห็นพวดเป็นพวดทั้งหลังก็แท้ว่าจี่ผาทุกคนมากินคากกเลยนะคะมาด้วยก่อนอ่ะเออะสดเกลือ อหรือว่าเขาเขาเกลือไอ้นั้นเลยบาได้บ่ได้ย่านมันเข้าตามาโม,มาอันนี้ทุกคนกินคากกเลยอน oh, <no. S 1> เอออ้าวรูดซ้ำ Allora.

Jangan lupa like, ni ah. subscribe Terima กินปลากรอกลแล้วนกกระิเก็บเอาอีกซะด้วยเครื่องถุงแล้วค่ะโ oh, <no. S 1> อาา้โหทุกคนอันนี้แห้งคักแท้คักว่า เป็นพวงปานมากละแซงเลยเนาะ <Wow. S 1> นี่นะโอ้สุดยอดเลยค่ะยื่ทางนี้แห้งบ่เคยหลายทีแต่ว่าโอ <c oughs> <c oughs> มันล่วงลงมาถูกจมูกเลยใครน้าที่จมูกยังโด่งเหมือนเดิม <c oughs> เตี้ยนิดหนึ่งไม่เทิงดีมาเด้อมาเด้อทุกคนมากินส้มมักยมด้วยกันค่ะอืมอันนี้พอแล้วเนาะอันนี้นกสีเอาไปไว้ กินเด้อทุกคน <c oughs> เอาไปไว้กินเนาะมากอันนั้นอยู่เทิงร์นทุกคนุจิกิเอาเนวเลอเตียกับเตียแท้เตียว่าสวัสดีเตียแท้เตียว่าจิกิเอาเนวเลอจิได้เอาไมายซาดเอาเลยก็รู้ว่าจิ๊กล้องเอาเลยจ้ะอันนี้กับจิบปะแนอเลอคนอ้าวงานนี้บอฮักดีสติงเสียดายวันนะ ยองนี่ก่อนไม่ได้จังโอ้โหเอาไม่ถึงล่อนมัเลยวิธีเอามาังยมหมดใหม่เนาะหักมาทางกกเลยว้าวเบื่อไหมรวยเยอะแท้เยอะว่ะเป็น,น,นาปตาสะออนเป็นตาสะซอ,อน เปตนตอนสะออนขนาดมาเด้อมากินมักยมน้ำน้องเด้ <c oughs> <c oughs> เอ่ย <c oughs> จิตเต็มท่งละทุกคนอันนี้นกจะไปไว้กินดนเนาะปานมากละแซงเลยิ่งไหม อันนี้เบอร์อ,อ้อนมันเอาไปเอาไว้ทอดตะงหวตะคายกินย <Yahoo! S 1> สุดท้ายเฮากามาจับถ้วยเกลือเลยกาถ่งส้มคือเก่า สำหรับวิดีโอนี้กัเบเจ้าสามีก่อนเนาะทุกคนแล้วพบกับนกในคลิปวิดีโอต่อไปแต่ก่อนจะจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับหัวสิงเคอร์ื่อส่องสักส,สิ่งขว้างเด้อทุกคนเนะาะเพื่อเป็นกําลังเจอให้อน,นอกกับอ้นเฮ็ดคลิปวิดีโอไม่ๆม่ต่อไปอีกแล้วมือเมอ้นะอเนาะนกจิพาทุกคนไปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอเลกาเกียมติดตามตอนต่อไปเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอกล่าวคําว่าบายบาย